สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินป่นกบครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ป่นกบน้อย เบิ่ง ปู้ หลายเติบเด้ครับนี่ ป่นใส่พริกดิบนะครับ ใส่อันต้นหอมแล้วก็ใส่หอมชี หอมๆ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ใส่กับลวกผัก ลวกผัก บ่ลวกผัก ลวกบวบนะครับ ลวกบวบ ลวกผักตำนิล หรือว่าผักตำลึงนะ ลวกผักปังนะครับ ลวกผักปังกับบักแข้ง มะเขือพวงนะครับ แล้วก็หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ กอเดียวกันกับบ่าวท้าวกินมื้อวานนะครับ แล้วก็มะระใหม่ๆ จากสวนเลยนะครับ เอ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ใส่กับข้าวเหนียวเลย นี่ละ วิธีการเฮ็ดอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ตำป่นดอกว่า บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่ตอนต้ม โอ้ ข้าวเหนียวก็กำลังพอดียุบเอาโลดพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ น้อยๆ แก่แล้วเนาะ ลองคอดีครับ ใส่กับบักแข้งขมนำ อันนี้บ่ขมปานใด พี่ ก็พี่ขมดี นี่ ลวกผักตำนิลแล้วมันคัก ฝนก็ยิบๆ มาพี่น้อง เบิ่ง น้ำข้างหลัง ยิบๆ อยู่ฝนก็ได้ สีสันบ่ปานใดครับ แต่ความแซ่บนี่บ่ มีนิทานเด้ พ่อเฒ่ามักคุย ลูกเขยมักบาย กินป่น <laughs> บักบวบหวานนี่ขนาด เสียงลมพัดแฮง เอาแบบพื้นบ้านครับมื้อนี้ แบบบ้านๆ คักหลาย หูมันต่ำหมดแล้ว ว่ามันบ่มี มีอยู่ต้น <coughs> ม่วนใส่ได้หลายนี่ผักอันนี้ ผักหลายอย่าง ก็คือกินผักหยังพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง เอา เลือกกินอย่างละหน่อย <laughs> ต้มหน่อไม้ก็พอดี กำลังหวาน คือลมมาวื้อๆ เนาะที่ บนฝนสิมาซะบ่ บางหันก็ยิ้มๆ ไปแล้ว ลองมาดู ขมดีตัวนี้ ใส่ลาบเทาเนี่ยเนาะ บวบนี่กำลังพอดีครับ โอ้ คำนี้เอาเบิ่ง เบิ่ง ลองเบิ่งผักปัง เป็นจั่งใด แซ่บเลย ยำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดพี่น้อง ซดป่น ลูกเขยนี่บ่มักบายเด้ อิหยังก่อนนิทาน พ่อเฒ่ามักคุ้ย ลูกเขยมักบาย ลูกเขยนี่บ่มักบาย มักซด ซดเอาโลด พ่อเฒ่าอีหลีลาวก็มักป่นเด้ล่ะ พ่อเฒ่าบ่าวท้าวว่า อันที่เว้าว่าหั่นคือเป็นนิทานเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกเขยมักคุ้ย บ่แม่น พ่อเฒ่ามักคุ้ย ลูกเขยมักบาย ส่วนบ่าวท้าวนี่ พ่อเฒ่ามักจ้ำเด้ ลูกเขยมักซด ใส่งอนมากอะ พอ บ่เห็นหยัง อยู่แต่กับไก่กับกา ลมแฮง <coughs> ลวงคอจักหน่อย โอ้ ขึ้นดังหินโลดพริกกะได้ ต้องได้กัดแก้มเด้อพี่น้อง คันบ่กัดแก้มเป็นจั่งใดบ่สะใจ <laughs> ไก่ก็ได้ ตาเห็นข้างเดียวซั่นพ่อ เอ้า คือบวม กินป่นเป็นอยู่บ่ โอ้ เบิ่งก่อนนะ เบิ่งก่อนนะ คุยคำใหญ่ๆ บ้า คักคัก หาฮังบ่ เบิด หลายเติบพี่น้อง ไก่เห็นข้าวอยากกินนำเลย เบิ่ง เอา พู้น ไป พู้น ไป โอ้ ได้ปั่นข้าวไปเลย <laughs> แกะยาก ใส่หยำด้วย ลืมผักปังเลย พกไว้ ผักปังสีแดง เบิ่ง ยังแซ่บผักอยู่ โอ้ย ผักอยู่ป่น เข้าท่าคัก งามไหม ไปก่อนนะ ไป ไป คนกินแล้วจั่งมากิน กำลังไว้ว่า คนกินแล้วจั่งมาสั่น <laughs> โซ สิไล่จั่งใด ไล่ชิวๆ น้ำนัวๆ แซ่บ เออ โอ้ แซ่บคักขนาดพี่น้องมื้อนี้ ป่นกบน้อย บ่ได้กินโดนเติบ บ่แม่นว่าโดนเติบ หลายปีได้บ่าวท้าวก็ได้ เห็นแฟนคลับเพิ่นขอมา พอดีได้กบมาวาน จัดให้พี่น้องชมเลยนะครับ ต้มปิ้งก็คือกินหลายเทื่อแล้วนะครับ ก็เลยลองแบบป่นนะครับ สีสันอาจจะบ่ฉูดฉาดปานใดนะครับ แต่ก็ โอ้ ความแซ่บนี่สุดยอดนะครับ เอา วิธีการเฮ็ดอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ทันเคยนะครับ บ่ทันเคยเฮ็ด แล้วก็ผู้ที่เคย มันอาจสิคนละสูตรก็ได้นะครับ แต่สูตรบ่าวท้าว บ้านบ่าวท้าวนะ น้องสาวเฮ็ดให้ก็คือตำพริกดิบ คั่วพริกดิบ พริกดิบจี่ก็ได้นะครับ ใส่มันสิหอมๆ นะครับ เอา มื้อนี้ก็แซ่บๆ คือเก่านะครับ แบบบ้านๆ ความแซ่บระดับ 5 ดาว ระดับภัตตาคารนะครับ กินไปนำไล่ไก่ไปพร้อม กวนกันกับไก่ซุมื้อซุมื้อครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากคือเก่าครับ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวแหน่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ อย่าลืมไปเบิ่งวิธีการอยู่ท้ายคลิปครับ สวัสดีครับ พาพี่พาน้องมากินป่นกบครับพี่น้องมื้อนี้ นี่กบต้มเรียบร้อย มาพร้อมเชฟประจำตัวครับ น้องสาวครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาการก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ตำป่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ป่นใส่พริก พริกดิบคั่วแม่นบ่
คั่ว
พริกดิบคั่วนะครับ เชฟประจำตัวบ่าวท้าว โอ้ย จัดให้แบบเผ็ดๆ เลยเด้นี่ <laughs> ตำพริกก่อนพี่น้อง ตำพริกดิบคั่วหอมๆ เลยครับมื้อนี้ พี่เบิ่งใส่หอมอันนี้ หอมชี หอมชี ต้นหอม ต้นหอมหรือว่าหอมบัวนะครับ กับหอมชี ใส่เข้าไป เบิ่งผักกับบ่าวท้าว อันนี้ผักปังเด้อพี่น้อง ผักปัง เครือผักปัง เกี่ยวฮังนกจอกนี่ล่ะ <laughs> จะเป็นอีหยัง <laughs> ต้มหน่อไม้ครับ กอเดียวกันกับที่บ่าวท้าวแกงมื้อวานนี่ โอ้ ขาวงามขนาด กับบักบวบ ลวกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ผักตำลึงนะครับ หรือว่าผักตำนิล นี่นะครับ เอาบักพริกมาแกล้มพร้อมเลยพี่น้องนี่ เอา มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำพี่น้อง ตำพริกเรียบร้อย โอ้ ทรงสิเผ็ดอยู่เด้ ตำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอากบได้เนาะลงที่นี่ เอากบลง
ใบกบก่อน
ใบกบลง <laughs> ใจกบลงครับ เอากระดูกออก เอากระดูกมันออก นี่ครับ ค่อนข้างสิใช้เวลาจักหน่อยครับ ขั้นตอนนี้ เพราะว่าต้องเอาแต่เนื้อครับ แล้วก็มีน้ำต้มเลยพี่น้อง สำหรับผู้ที่อยากไปลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ที่บ่ทันเคยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำปลาแดกนะครับ หรือว่าปลาร้านี่ครับ สิเป็นปลาแดกขวด หรือว่าปลาแดกเฮ็ดเองก็ต้มได้นะครับ ต้มใส่กับกบนะครับ เพื่อเฮ็ดเป็นน้ำ เพื่อเฮ็ดเป็นน้ำ แล้วก็เอามาปรุงตอนเฮาป่นนะครับ หรือว่าสิป่นใส่พริกผง พริกป่นก็ได้นะครับ เอา ตอนนี้กำลังใจเอาแต่เนื้อครับ ใบเอาแต่เนื้อ โอ้ย ไก่ตัวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้มบ่ได้ครับ <laughs> บ่แม่นไก่ตี แต่เป็นไก่พ่อรก เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ พู้นน่ะ เขียวมรกต เขียวงามเนาะ แม่นบ่ฮึ เขาเอิ้นว่าเขียวมรกตบ่ คุ้นขนาด แต่ว่าตีบ่เป็นดอกพี่น้อง เพิ่นหักแพงแพง แพงหลาย นี่กำลังใจหลายเติบพี่น้อง ในระหว่างถ่าพี่น้อง ในระหว่างถ่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวท้าวสิพาไปเบิ่งกอหน่อไม้พี่น้อง ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้พี่ ไปมาเบิ่งหน่อไม้ นี่ครับ กอนี่แหละครับ เอาไปแกงมื้อวาน โอ้ ยายเพิ่นเคลียร์ ยายเพิ่นเคลียร์นี่ใส่ พู้นพี่น้อง หน่อหนึ่งกำลังขึ้นหน่อนี่พี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็เกิดอีกครับพี่ ทางในพี่ พี่กำลังขึ้น โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ พี่ ทางในพี่ พี่น้อง กำลังเกิด กำลังมีพี่ อ้าว <laughs> สิมีเมนูหน่อไม้ <laughs> มีเมนูหน่อไม้ครับช่วงนี้พี่ ทางพี้ก็มี โอ้ ฝนตกมานี่ เกิดหลายขึ้นหลาย พู้นอีกกอหนึ่งเด้พี่น้อง มันเป็นกออัน เป็นหน่อไม้ ตัวนั้นเป็นหน่อไม้บงบ่ หน่อไม้บงใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นหน่อไม้ เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง หน่อไม้ดำขวัญ หน่อไม้ดำขวัญ ต้มจืดเร็ว เบิ่งขึ้นพี้ สังหลางอยู่พี่น้องเอ้ย พี้ โอ้ พี้ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศ โอ้ <laughs> โอ้ พี้ครับ หนองปลา สระปลา บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ บรรยากาศครึ้มๆ นะครับ บรรยากาศครึ้มๆ แนมเบิ่งกะครึ้มเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด ผักกระเฉดปล่อยปลาลงนี่ โอ้ย ใหญ่ไวครับ มีผักกระเฉดนี่ นี่ครับ บรรยากาศบ้านบ่าวท้าว อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ฝั่งนี้ป้องแป้งป้องแป้งอยู่เป็นคอกงัว คอกงัวครับทางนี้ มีงัวอยู่สี่ห้าโต เฒ่าพ่อเพิ่นเกี่ยวหญ้าให้กินคู่มื้อคู่มื้อ <laughs> บ่าวท้าวบ่ได้เกี่ยวดอกครับ อ้าว มาเบิ่งทางพี้บัดทีนี้ แล้วล่ะบ่ กำลัง
พอละ
พอละ โอ้ หลายเติบเลยพี่น้อง พู้นนะ ป่นกบหลายเติบ ตำให้เข้ากันครับพี่น้อง อันนี้ถ้านั่นก็เอาหัว เนื้อตรงหัวมันใส่นำนะครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ อาจสิสีสันสิบ่ฉูดฉาดปานใดครับมื้อนี้ แต่ว่าความเผ็ดนี่ เผ็ดแน่นอน เพราะว่าใส่พริกขาว พริกเก๊ก ใส่เข้าไป ตำให้แหลกไปเลยนะครับ ตำให้ละเอียด เขาว่าละเอียดกบ <laughs> ละเอียดกบก็คือป่นกบ
มันบ่คือเนื้อปลา
ฮะ บ่คือเนื้อปลา
เนื้อปลามันจั่งแหลกไว
เนื้อปลาแหลกไวบ่ พี้ มุมทางพี้อ้อมไว้ครับ ล้อมไว้ และอัน ย้านงัวน้อย ย้านงัวน้อยมาหม่นครับ บ่แม่นหม่นหยังเด้ ทางพี้แต่กี้เพิ่นก็ล้อมอยู่ เพิ่นล้อมไว้แต่ดนแล้วครับ ทางพี้ เพิ่นก็ล้อมไว้อยู่ ฮูห้ำนี่ครับ หม่องบ่าวท้าวนั่งอันถ่ายวิดีโอที่เห็นอันต้มกุ้งหม่องหั่น นี่ไก่ตัวนี้ก็วนดีคัก สะบ่ <laughs> พุ้นตัวหนึ่งพุ้น ใส่ละไซง่อนไปใส่ละ คือบ่เห็นไซง่อน เดี๋ยวไซง่อนก็มา อ้าว หันมาเบิ่งทางพี้อีกครับพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ หม่องอันบ่าวท้าวถ่ายทำนำ บ่พอแล้วบ่ เอาแหลกหลายมันบ่ได้หย่ำเนาะ <laughs> เออ แล้วแล้วก็เอาน้ำลงพี่น้อง น้ำต้มนี่ละ น้ำต้มปลาแดก ปรุงมาเรียบร้อยครับ ใส่ปลาแดก ปรุงมาเรียบร้อย ใส่ปลาแดก บางคนเพิ่นว่า เห็นแต่เอาน้ำใส่ บ่เห็นปรุงว่าซั่น ปรุงมาเรียบร้อยนะครับ คือใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกมาแล้ว ตอนต้มบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวตัวนี้สิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ด ขั้นตอนการเฮ็ดเอาไว้ท้ายคลิป พี่น้องที่อยากเบิ่งนะครับ ก็มาเบิ่งท้ายคลิปพี่น้อง อันนี้ใส่แนวนัวเข้าไปนำ ชูรส มีบ่กี่อย่างนะครับ เครื่องปรุง โอ้ ขุ่นเอเล่เลย ใส่ผักหอมฮ้อนตัวบัดนี้ นี่ใส่หอมลงไปพี่น้อง กลืนน้ำลายลัดเลย นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ โอ้ บ่สิได้เอาน้ำใส่อีกบ่ มันขุ่นขนาดเลย <laughs> ปรุงไปเรื่อยครับพี่น้อง
อั่วรั่ว
เออ อั่วรั่วเลย
ส่ำนี่แหละ พอดี
นี่ คุย ป่นพอดีคุยเลย ว่ามันซุปบักหมี่ ใส่เบิ่งดู ซิมเบิ่งดู
ชิม
บะ โอ้ น้ำต้มพอดีคัก เอา ไป เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าวคือเก่าครับมื้อนี้